สวัสดีครับ ผมชื่อสิทธิพร รอดไพศมครับ เป็นเจ้าหน้าที่แผนงานประเทศไทย ศูนย์วารสารชุมชนเพื่อคนกับป่า หรือเรียกสั้นๆว่า RECOFTC ก็ได้ครับ ซึ่ง RECOFTC ครับเป็นหัวหน้าคณะทำงานกลุ่มย่อยนะครับในการจัดทำภาคผนวกเรื่องการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะนะครับ หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าการจัดทำภาคผนวกการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะนี้คืออะไรนะครับ อันดับแรกผมจะขออนุญาตเล่าที่มาและความหมายของการจัดทำร่างภาคผนวกนี้ขึ้นก่อนนะครับ ภาคผนวกนี้ครับเป็นการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะนะครับ หรือว่ามีชื่อภาษาอังกฤษที่ว่า Public Disclosure of Information นะครับ ซึ่งเป็นภาคผนวกที่เก้านะครับของสิบภาคผนวกของข้อตกลงการเป็นหุ้นส่วนด้วยความสมัครใจระหว่างประเทศไทยและสหภาพยุโรป FLEGT วี พี เอ นะครับ ซึ่งภาคผนวกนี้ครับจะบรรยายถึงรายการข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับภาคการป่าไม้นะครับ และก็รวมถึงเรื่องอื่นๆด้วยครับที่สะท้อนให้เห็นถึงการทำไม้ที่มีความเป็นธรรมนะครับ รวมไปถึงที่ด้านแรงงานนะครับ ด้านสวัสดิการโรงงานและอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับภาคการป่าไม้ทั้งหมดครับผมที่กฎหมายได้มีการกำหนดให้รัฐนะครับ ต้องเผยแพร่ข้อมูลเหล่านี้นะครับ สู่สาธารณชนให้รับทราบนะครับ กล่าวคือภาคผนวกนี้ครับได้มีการรวบรวมเอกสารรายการต่างๆที่เกี่ยวข้องตามกฎหมายของประเทศไทยเข้าไว้ด้วยกันนะครับ โดยมุ่งหวังให้เกิดกระบวนการการรวบรวมที่มีการทบทวนนะครับ รวมไปถึงการหารือจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอันนำไปสู่การรับรู้ครับรับทราบ หรือแม้กระทั่งปรับปรุงให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและเสริมสร้างธรรมาภิบาลของประเทศไทยให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ครับผมนอกจากนี้นะครับหลายๆท่านเนี่ยอาจจะยังสงสัยและอยากเข้าใจครับว่าตัวภาคผนวกการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะเนี่ยครับมีโครงสร้างหรือว่าองค์ประกอบอย่างไรนะครับ ดังนั้นแล้วครับผมขออธิบายอย่างนี้ครับให้ทุกท่านได้เห็นภาพได้ชัดมากขึ้นนะครับ ตัวภาคผนวกนี้นะครับมีโครงสร้างที่เป็นเนื้อหารายละเอียดที่สำคัญเนี่ยประกอบด้วยห้าส่วนหลักๆนะครับ ก็คือส่วนที่หนึ่งนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับบทนำนะครับที่จะอธิบายความสำคัญและก็วัตถุประสงค์ของภาคผนวกนี้นะครับ ว่ามีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรและมีเป้าหมายเพื่ออะไรนะครับ ส่วนส่วนที่สองนะครับก็จะให้ข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวข้องกับฐานทางกฎหมายครับในการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะต่อประเทศไทยนะครับ เนื่องจากการจัดทำภาคผนวกนี้ขึ้นมาครับ เราอ้างอิงและศึกษามาจากการกำหนดกฎหมายเกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ข้อมูลสาธารณะในประเทศไทยอยู่แล้วนะครับ ส่วนที่สามครับส่วนถัดมาก็จะเป็นการอธิบายและให้ข้อมูลเกี่ยวกับรายการข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณะได้นะครับ ซึ่งมีข้อมูลอะไรบ้างนะครับ ผมขออธิบายเพิ่มเติมก็คือว่า รายการข้อมูลแรกครับก็จะเกี่ยวข้องกับ วี พี เอ เป็นการเฉพาะนะครับส่วนรายการข้อมูลส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับภาคการป่าไม้และไม้ของประเทศไทยทั้งหมดนะครับขั้นตอนต่อไปครับเป็นส่วนที่สี่นะครับก็จะพูดถึงกลไกที่จะทำให้ข้อมูลนั้นเนี่ยสามารถเข้าถึงได้นะครับและส่วนสุดท้ายครับส่วนที่ห้าครับก็จะเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลกลไกการร้องเรียนเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลครับซึ่งทั้งห้าองค์ประกอบเมื่อกี้นะครับก็ จะเป็นส่วนสำคัญส่วนสำคัญหลักในตัวภาคผนวกนะครับนอกจากนี้ครับเราก็ยังมีเอกสารแนบท้ายสองชิ้นนะครับที่จะช่วยให้สาธารณชนเนี่ยได้เข้าถึงและรู้ช่องทางการเข้าถึงข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องกับภาคการป่าไม้เนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับสิ่งที่ผมกำลังพูดต่อไปนี้นะครับก็คือเป็นเอกสารแนบท้ายรายการแรกนะครับก็คือข้อมูลที่เผยแพร่ต่อสาธารณะและหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับหมายถึงว่าเราจะให้รายละเอียดว่า มีหน่วยงานไหนบ้างนะครับที่สามารถและก็มีบทบาทหน้าที่ในการเผยแพร่ข้อมูลสาธารณะในเรื่องที่หน่วยงานนั้นรับผิดชอบนะครับทำให้ทุกท่านหรือว่าสาธารณชนทั่วไปเนี่ยสามารถรู้ได้ว่าต้องการข้อมูลประเภทนี้เราต้องเข้าถึงหน่วยงานไหนนะครับส่วนเอกสารแนบท้ายชิ้นที่สองครับ ก็จะเป็นข้อมูลรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลของหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องนะครับหมายถึงว่าเราอ่ะจะรู้ว่าในการเข้าถึงข้อมูลนั้นเราจะต้องไปติดต่อหรือว่าใช้เครื่องมือช่องทางการสื่อสารกับหน่วยงานนั้นอย่างไรนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook นะครับหรือว่า ไลน์ Application นะครับหรือสามารถเดินเข้าไปหาหน่วยงานนั้นหรือว่าเดินเข้าไปหาเจ้าหน้าที่ในการติดต่อประสานงานขอรับข้อมูลในสิ่งที่เราต้องการได้อย่างเข้าถึงและก็ชัดเจนด้วยครับจากที่ผมบอกไปนะครับว่าการจัดทำภาคผนวกชิ้นนี้นะครับก็ได้รับการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมและก็มาแสดงข้อคิดเห็นในการพัฒนาภาคผนวกนี้ให้เกิดความมีประสิทธิภาพและนำไปใช้งานได้อย่างมีประสิทธิผลนะครับผมก็เลยอยากจะอธิบายถึงกระบวนการนะครับการจัดทำภาคผนวกนี้ขึ้นมานะครับซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสามระยะสามขั้นตอนได้ดังนี้นะครับซึ่งในอันดับแรกครับกระบวนการที่มาเนี่ยก็คือว่าการจัดทำภาคผนวกนี้ครับอยู่บนพื้นฐานของการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้เสียที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐภาคเอกชนและที่สำคัญคือภาคประชาสังคมครับที่เป็นผู้ใช้ข้อมูลโดยตรงนะครับซึ่งทุกภาคส่วนครับจะมาร่วมกันทบทวนแล้วก็หารือเนื้อหาต่างๆจากกฎหมายและกฎระเบียบของประเทศเพื่อนำมาสู่การจัดทำภาคผนวกนี้ขึ้นมานะครับจากหน่วยงานทั้งหมดที่ผมกล่าวมาครับมีการรวมตัวกันนะครับเพื่อตั้งเป็นคณะทำงานกลุ่มย่อยนะครับซึ่งคณะทำงานกลุ่มย่อยที่ว่านี้นะครับประกอบไปด้วยสมาชิกจากหลายๆภาคส่วนครับตัวอย่างเช่นกรมป่าไม้สมาคมธุรกิจไม้สหกรณ์สวนป่าภาคเอกชนนะครับสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยเป็นต้นนะครับเมื่อเราได้ตัวร่างภาคผนวกหรือว่าร่างเอกสารนี้ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะมีการพิจารณา ของคณะทำงานครับ แล้วก็คณะกรรมการตามโครงสร้างการเจรจาของประเทศไทยนะครับ แล้วก็เพื่อจะนำสู่การเจรจาหารือกับสหภาพยุโรปภายใต้ข้อตกลง FLEGT วี พี เอ ต่อไปครับผม และสุดท้ายนะครับ อาจจะเป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยอยากได้คำตอบนะครับว่าเมื่อเราได้มีการจัดทำภาคผนวกนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยครับเราจะได้ประโยชน์อะไรจากภาคผนวกนี้ใช่ไหมครับ คือผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าประโยชน์ที่เกิดจากการทำภาคผนวกนี้ขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับ ได้เข้ามาร่วมทบทวนกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวข้องกับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารนะครับ ร่วมกันพัฒนาให้เป็นไปตามสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ส่วนประโยชน์ภาพรวมของประเทศนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสริมสร้างธรรมาภิบาลและความโปร่งใสของประเทศนะครับ ซึ่งกระบวนการหารือก็เป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างธรรมาภิบาลดังกล่าว และก็ที่สำคัญครับ ถือเป็นการพัฒนาให้เกิดการเผยแพร่ข้อมูลอย่างทัดเทียม เข้าถึงง่าย เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน ซึ่งถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเสริมสร้างความโปร่งใสนั่นเองครับผม ผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หวังว่าทุกท่านจะได้รับรู้และเข้าใจรายละเอียดเบื้องต้นของภาคผนวกการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะ และหวังว่าจะได้พบทุกท่านในการประชุมที่จะถึงนี้นะครับ เพื่อให้พวกเรานะครับได้มาร่วมแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น อันจะนำไปสู่การพัฒนาภาคผนวกการเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ